เตรียมตัวรับมือกรมอุตุเตือนอากาศหนาวเย็นระลอกใหญ่จะมาเยือนประเทศไทยตอนบนระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้อุณหภูมิลดฮวบแถมมีลมแรง หลายคนอาจจะยังไม่ทันตั้งตัว แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเรามีข้อมูลมาฝากกันแบบละเอียดพร้อมเคล็ดลับดูแลสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี้ ลมหนาวมาแล้ว ข่าวดีสำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นๆ เพราะช่วงเวลาดังกล่าวประเทศไทยตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดอากาศเย็นถึงหนาวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานที่อุณหภูมิจะลดลงถึง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ภาคเหนือก็ไม่น้อยหน้าอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียส แล้วอากาศจะหนาวขนาดไหน กรมอุตุคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนอุณหภูมิจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือที่จะหนาวเย็นมากเป็นพิเศษส่วนกรุงเทพอาจจะเย็นลงไปถึง สิบเก้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ใครชอบอากาศเย็นๆเตรียมฟินได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนอากาศจะเริ่มคลายความหนาวลงบ้างอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยและอาจมีหมอกในตอนเช้าแต่ถึงอย่างนั้นภาคเหนือและอีสานก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่ดี ภาคใต้ก็ไม่รอดในช่วงเวลาเดียวกันภาคใต้จะได้รับผลกระทบจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ข้อควรระวัง สุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ที่มีโรคประจำตัว เกษตรกรเตรียมพร้อมรับมือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตร ภาคอีสานระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากอากาศแห้งและมีลมแรง ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ประกาศเตือนอากาศรายภาค สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศร้า ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนตกหนักถึงหนักมากลมแรงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนตกหนักบางแห่งลมแรงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอากาศหนาวปีนี้จะหนาวเย็นกว่าปีที่แล้วหรือไม่ คุณมีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไรในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลย